รวบรวมมาว่ามันออกข้อสอบบ่อยมากและมันจำเป็น น้องจะต้องรู้ก่อนสอบ เหลือเวลาอีกแค่ เจ็ด เดือน น้องต้องได้หัวข้อเหล่านี้ ซึ่งรวมมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ หัวข้อ น้องแคปไว้เลยก็ได้ และสิ่งที่พี่จะไฮไลท์ต่อไปนี้คือ ในกรณีที่น้องคนไหน เป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ไม่มีพื้นฐาน แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอ่านยังไง เพราะว่า grammar มันเยอะมากใช่ไหมยี่สิบสี่ หัวข้อ อันเนี้ยที่พี่ไฮไลท์ให้จะเป็นส่วนที่จำเป็นก่อน อ่ะ น้องใครอยากเก็บส่วนที่จำเป็นก่อน มันไม่ใช่ว่าหัวข้ออื่นไม่จำเป็นนะ ทุกหัวข้อที่พี่แนะนำมาจำเป็นหมด แต่ถ้าน้องแบบเอาแบบปูพื้นฐาน เพื่อที่จะกระโดดอ่านเรื่องอื่นให้มันได้เนี่ย น้องควรได้ ต้องได้สิ ไม่ใช่ควรได้ ต้องได้หัวข้อไหนก่อนบ้างที่มันจำเป็นจริงๆ อันดับแรกเลยน้องต้องรู้ part of speech ก่อน เออ ก็คือ part of speech เราต้องแยกว่าอันไหนเป็น noun เป็น verb ถูกไหม เป็น noun คำนามเป็น verb กริยา เป็น adjective ถูกปะ แล้วก็ adverb เพราะน้องยังแยกสี่ สี่อย่างนี้ไม่ได้ น้องไป grammar เรื่องอื่นไม่ได้แน่นอน ต่อมาคือเรื่อง sentence structure หรือโครงสร้างประโยค อันไหนเป็น subject ถูกไหม อันไหนเป็น subject อันไหนเป็น verb อันไหนเป็น object อันไหนเป็น complement ของประโยค อันนี้น้องต้องแยกให้ได้ก่อน แล้วก็ต่อมาคือเรื่อง suffix suffix จะเป็นเรื่องคำลงท้าย คือหลายคนอาจจะไม่เก่งคำศัพท์ แล้วแปลคำศัพท์ไม่ออก เพราะฉะนั้นเวลาบอกพี่ หนูจะแยกได้ไงว่าอันไหนเป็น part of speech เป็น noun verb adjective adverb ในเมื่อหนูไม่รู้คำแปล คำตอบคือเรื่อง suffix คำลงท้าย ถ้าน้องรู้ว่า เออ ลงท้ายด้วย tion tion เป็นคำนาม n n เป็น verb น้องจะแยกได้มากขึ้นแล้วน้องจะทำโยงมาเรื่องต่อมา น้องพี่บอกเลยนะว่าสองอันนี้ต้องไปด้วยกัน คือ suffix กับ word order มันต้องไปคู่กัน เพราะ word order มันคือการเรียงลำดับคำถูกไหมว่า adjective อยู่หน้านาม adverb อยู่หน้า adjective adverb บวก adjective บวกนาม ทีนี้ต่อให้น้องแม่นว่า word order มันเรียงแบบไหน แต่ถ้าน้องไม่รู้ว่าคำลงท้ายเป็นยังไง น้องก็แยกไม่ได้อยู่ดีว่าคำอะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้ต้องไปด้วยกัน แล้วก็ tense อ่า tense tense เนี่ยพี่อยากให้ระวังเก็บพวก perfect perfect ให้ดี แล้วก็พวก past past tense ที่เป็นพวกแบบจับคู่เกิดก่อนเกิดหลังในอดีต เกิดขึ้นพร้อมกันในอดีตอะไรอย่างเงี้ยออกข้อสอบบ่อยมาก แล้วก็เรื่อง passive voice passive voice เนี่ยพี่ดอกจันเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันส่งผลต่อเรื่องการอ่านคำศัพท์และ reading ด้วย เพราะว่า passive voice มันเป็นเรื่องของประธานถูกกระทำถูกปะเออ ถ้าน้องไม่รู้ passive voice น้องไปอ่าน reading อ่ะ น้องก็ไม่รู้เรื่องว่าอ่ะประธานทำเองหรือถูกกระทำวะ ไปอ่านคำศัพท์ก็ประธานทำเองหรือถูกกระทำวะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมาก แล้วก็เรื่อง subject and verb agreement ก็คือว่าใช้ประธานแบบนี้ประธานเป็นเอกพจน์กริยาเติม s เนี่ย อันนี้สำคัญ แล้วก็ต่อมาเรื่องการใช้ adjective กับ adverb คือน้องต้องแยกให้ได้เพราะว่าปกติ adjective มันไว้ขยายคำนามถูกไหม adverb มันขยาย verb adjective adverb แล้วก็ทั้งประโยค แล้วหลายครั้งข้อสอบชอบวัดว่าเฮ้ย ตำแหน่งเนี้ยใช้ adjective หรือ adverb แล้วปกติ adjective กับ adverb โดยส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ มันมักจะเกิดจากการเติม ly ลงท้ายด้วย ly ly มาเป็น adverb อย่างเงี้ย เช่นแบบ quick กับ quickly อย่างเงี้ย ข้อสอบก็จะวัดว่าอันนี้ใช้ quick หรือ quickly เนี่ยบ่อย เออแล้วก็มีเรื่องเออสิ่งที่สำคัญต่อมาคือพวกแบบ อันนี้คือเรื่องพื้นฐานที่ต้องได้ที่พี่ไฮไลท์สีส้มโอเคไหมส่วนเรื่องต่อที่เหลือที่พี่ไม่ได้ไฮไลท์ก็คือ ก็ควรจะได้เหมือนกันเพราะมันออกก็ออกข้อสอบวนไปน้องก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าใครยังตั้งหลักไม่ถูกแล้วคิดว่าเวลาน้อยแล้วต้องอ่านวิชาอื่นก็เก็บหัวข้อที่พี่ไฮไลท์สีส้มไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยเก็บหัวข้อที่เหลือนะจ๊ะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ topic อ่าซึ่งถ้าน้องอ่านหนังสือ grammar อื่นมันอาจจะมีก็น้อยกว่าหรือเกินมาขาดขาดเกินเกินมันก็ประมาณนี้แหละ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ หัวข้อ ยี่สิบ หัวข้อ สามสิบ หัวข้อแล้วแต่เขาจะแยกย่อยเนาะ ทีนี้ หก เดือนเราจะมาแบ่งเลยจ้า แบ่งเป็น สาม เดือนกับ สาม เดือน เออ ตอนนี้เราเหลือเวลา เจ็ด เดือนใช่ไหม แต่เราแบ่งเป็นตีกลมๆว่า หก เดือน แบ่งเป็น สาม เดือนกับ สาม เดือน พี่จะแบ่งงี้ สาม เดือนแรกอ่ะ มันจะเป็น สาม เดือนที่เราอาจจะเน้นเก็บเนื้อหาก่อน ก็คือไอ้ ยี่สิบสี่ หัวข้อเมื่อกี้นั่นแหละที่พี่บอกทั้งหมดจะใช้เวลาเก็บทั้งหมด สาม เดือน ซึ่งพี่จะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนื้อหา grammar แต่ละหัวข้อมันมีน้อยมาก มันไม่เหมือนพวกไทยสังคมที่แบบบทหนึ่งมี สิบ หน้า ยี่สิบ หน้า ภาษาอังกฤษอะบางบทมีแค่สองหน้าหรือหน้าเดียวก็มีน้องอาจจะเหลือเวลาและเก็บได้มากกว่านั้น แต่พี่เผื่อในกรณีที่น้องอาจจะไม่มีเวลา ต้องไปโรงเรียน ต้องสอบที่โรงเรียนอะไรเงี้ย เราจะแบ่งเป็น สาม เดือนแรกคือเก็บเนื้อหากับ สาม เดือนหลังคือทำโจทย์ทวน เอ่อ ทำแบบฝึกหัด ทีนี้มาดู สาม เดือนแรกก็แบ่งเป็น สิบสอง สัปดาห์ถูกไหม มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ หัวข้อ ก็ตกสัปดาห์ละกี่ข้อ สอง หัวข้อเองน้อง คือน้องบางคนบอกว่า โอ๊ยพี่ grammar มันเยอะแยะเยอะแยะไปหมด ถ้าน้องไม่ plan ให้ดีๆ น้องจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันเยอะ มันถาโถมและอ่านไม่ทัน แต่ถ้าน้องตั้งใจ plan ดีๆ แล้วเริ่มตั้งแต่ตอนนี้น้องจะรู้สึกว่ามันอ่านน้อยมากเลยพี่ เพราะว่าอะไร มีเวลา สิบสอง week สาม เดือนก็คือตกเดือนละสองหัว อาทิตย์ละสองหัวข้อ น้องหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน น้องอ่านแค่อาทิตย์ละสองหัวข้อ พี่จะบอกให้อาทิตย์หนึ่งอะถ้าตั้งใจอ่านดีๆ หนูอ่านได้ สี่ถึงห้า หัวข้อเกินอีก แต่พี่ก็จะอย่างต่ำคือตกอาทิตย์ละสองหัวข้อ เก็บไปเรื่อยๆจนถึง สิบสอง สัปดาห์ครบ สาม เดือน เหลือเวลาอีก สาม เดือนหลัง ซึ่ง สาม เดือนหลังนี้ก็คือจะเป็นเดือนแห่งการทำแบบฝึกหัด ทำโจทย์ พี่จะบอกเลยว่าข้อสอบ grammar เนี่ย การทำโจทย์ทำแบบฝึกหัดสำคัญมาก เพราะต่อให้น้องท่องกฎ grammar แม่นเป๊ะยังไงอะ แต่ถ้าน้องไม่เคยทำโจทย์หรือไม่ผ่านโจทย์ไม่ผ่านแบบฝึกหัดมาเยอะๆ น้องจะไม่ชำนาญข้อสอบ คือคนเราบางทีมีเนื้อหาในหัว แต่ดึงมาใช้ไม่เป็น นึกออกไหม เพราะฉะนั้นการฝึกทำโจทย์ทำแบบฝึกหัดเยอะๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันจะช่วยให้น้องดึงเนื้อหาในหัวใช้ให้เป็น แล้วน้องก็จะมองออกว่า อ๋อ โจทย์แบบนี้วัดเรื่องนี้ โจทย์แบบนั้นวัดเรื่องนั้น เช่น ทีนี้พี่ขอ พี่ขอวัด แบ่งช่วงสามเดือนแห่งการทำโจทย์นะจ๊ะเป็นหนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสองหมายความว่าไงหนึ่งเดือนแรกคือเน้นทำแบบฝึกหัดก่อนเออแล้วค่อยสองเดือนหลังค่อยทำโจทย์จริงกับแบบข้อข้อสอบจำลองจริงๆหนึ่งเดือนแรกเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องอย่าลืมนะแต่ละ grammar แต่ละหัวข้อมันก็มีแบบฝึกหัดของมันเช่นน้องเรียน if clause เสร็จน้องก็ต้องไปทำแบบฝึกหัด if clause น้องเรียนเรื่อง tense เสร็จน้องก็ต้องไปทำแบบฝึกหัดเรื่อง tense เพื่อทวนแต่ละหัวข้อนั้นๆแยกบทอ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือเขาเรียกว่าทวนแบบแยกบทเอาแต่ละหัวข้อมาทวนแล้วถ้าน้องมาทวนแยกบทแล้วน้องรู้สึกว่าเอ้ยบทนี้กูมีปัญหาบทนี้กูผิดเยอะกลับไปทวนเนื้อหาใหม่โอเคไหมอ่า exercise คืออะไรแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดแล้วก็เก็บให้ทวนอีกคือน้องทำแบบฝึกหัดมาจนครบทุกบทแล้วตอนสุดท้ายสัปดาห์ที่สี่ สี่สัปดาห์ของหนึ่งเดือนแรกถูกไหมสัปดาห์แรกทวนแยกบท สัปดาห์สองทำแบบฝึกหัดสัปดาห์สามก็ทำแบบฝึกหัดเหมือนกันสัปดาห์สี่คือทวนอีกก็คือหมายถึงว่าทำแบบฝึกหัดไปแล้วน้องอุดรูรั่วและทวนอีกรอบเพื่อให้จำแม่นมากขึ้นเพราะน้องจะกระโดดไปอะไรกระโดดไปสองเดือนหลังแล้วค่ะเพราะสองเดือนหลังจะเป็นแห่งสองเดือนแห่งการทำโจทย์และทำข้อสอบจำลองน้องก็ทวนในวีคที่สี่ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เหลือเวลาอีกเท่าไหร่สองเดือนคือแปดวีคแปดวีคคืออะไรหนึ่งถึงสองสัปดาห์แรกเราจะแบ่งหนึ่งถึงสองสัปดาห์แรกคือทำข้อสอบเก่าสัปดาห์ที่สามกับสี่ก็ทำข้อสอบเก่าเหมือนกันข้อสอบเก่าคืออะไรข้อสอบ แกด ทั้งหลายถูกไหมปีเก่าๆ TGAT ปีหกหกล่าสุดถูกไหมเก้าวิชาสามัญ A level ถอยไปถึงเจ็ดวิชาสามัญเลยก็ได้น้องเอามาให้หมดเลย Net แซท อะไรอย่างเงี้ยมีเท่าไหร่มาให้หมดแล้วก็ข้อสอบจำลองทำไมพี่ถึงแยกข้อสอบเก่าของข้อสอบจำลองคืออย่างนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าข้อสอบเก่าเราทำเพื่อให้รู้ว่าแนวข้อสอบเป็นยังไงเขาวัดเรื่องอะไรความยากประมาณไหนเพื่อที่จะจับจุดได้แล้วก็ทวนเนื้อหาไปทวนความรู้เราไปในตัวแต่มันไม่มีทางที่ข้อสอบเก่ามันจะมาออกอีกคือมันจะเปลี่ยนเนื้อหาเปลี่ยนบทบทข้อความแต่อาจจะวัดเรื่องเดิมวัดเรื่องไหนบ่อยที่สุดแต่เนื้อหาเดิมมันไม่มีทางกลับมาถูกไหมเพราะฉะนั้นน้องทำข้อสอบเก่าพอให้รู้แนวปุ๊บในสี่สัปดาห์แรกก็คือหนึ่งเดือนถูกปะต่อมาสัปดาห์ที่ห้าถึงสัปดาห์ที่หกน้องควรทำข้อสอบจำลองข้อสอบจำลองเช่นอะไรก็พวกข้อสอบก็ข้อสอบ แกด ข้อสอบ A-level ทั้งหลายที่ขายตามร้านหนังสือนั่นแหละที่ที่ติวเตอร์ต่างๆเขาทำออกมาแล้วเขาทำแบบจำลองข้อสอบแนวข้อสอบไม่ใช่ข้อสอบจริงอ่ะเออไม่ใช่ข้อสอบจริงเพื่อที่จะให้น้องเจอโจทย์ที่มันหลากหลายไปมากกว่าข้อสอบเดิมโอเคไหมและถ้าเหลือเวลาสัปดาห์ที่เจ็ดถึงแปดหรือสองสัปดาห์สุดท้ายพี่แนะนำอยากให้ grammar ปังๆเอา ที ยู ที ยู Get กับ ซี ยู T E P มาพี่เขียน ที ยู กับ ซี ยู เนี่ยคือข้อสอบ ที ยู Get กับ ซี ยู T E P เอามาทำเพราะมันช่วยได้แต่ถ้าไม่เหลือเวลาตรงเนี้ยก็ไม่เป็นไรเขาเรียกว่า ที ยู Get กับ ซี ยู T E P พี่ใส่เอาไว้เพื่อทำเสริมแต่อย่าลืมว่าถ้าน้องเก็บข้อสอบเก่าไม่หมดกับข้อสอบจำลองไม่หมดอย่าเพิ่งทำ ที ยู กับ ซี ยู เพราะเราเอาแนวข้อสอบที่ใกล้ก่อนแต่ ที ยู กับ ซี ยู อ่ะเพื่ออะไรมันยาก แล้ว A level หรือ TGAT อะมันเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงถ้าน้องเจอตัวที่ยากอย่าง ที ยู ซี ยู น้องไปทำ TGAT กับ A level
มานะคะเพียง
น้องชิว
เก้าร้อย บาทเรียนได้ตั้ง สามสิบ ชั่วโมงนะคะ ไม่ว่าจะใช้สอบ TGAT A-Level CU-TEP TU-GET TOEIC TOEFL หรือใช้เขียนใช้สอบสนามใดก็แล้วแต่ข้าราชการกพได้หมดเลยนะ ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้จบทุกหัวข้อใน grammar อันเดียวนะคะ เก้าร้อย บาท สามสิบ ชั่วโมง แอดไลน์ at nni ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง f มีแอดมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากลง grammar และอยากลงคู่ มีจับคู่ให้ด้วย หรือจะลงเดี่ยวก็ได้เป็น vocabulary หรือคอร์สคำศัพท์เป็นคอร์สเดี่ยวนะคะ หรือถ้าจับคู่กับ grammar ก็จะเหลือจากคอร์สละ เก้าร้อย บาท เหลือสองจากราคาเต็ม หนึ่งพันแปดร้อย บาท จะเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจับคู่ grammar กับ vocab รวมกัน หกสิบ ชั่วโมง เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือสอนตั้งแต่รากศัพท์ไปจนถึงศัพท์ เทคนิคการจำศัพท์ อ่านข่าวอ่านบทความได้หมดเลยนะคะ และสำคัญที่สุดอันนี้สำคัญมากคือมีโปรเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นถ้าปกติลง grammar กับ vocab มันก็คือ สามสิบ ชั่วโมง คอร์สละ เก้าร้อย บาท ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เท่ากับว่าปกติเนี่ยถ้าลงคู่กัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะได้ หกสิบ ชั่วโมง ถูกไหมลดไป สามร้อย บาท แต่ตอนนี้มีโปรพิเศษ นอกจากลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แถมฟรีอีกหนึ่งคอร์สเข้าไปอีกค่ะ ย้ำนะคะ แถมฟรีอีกหนึ่งคอร์สก็คือคอร์สปูพื้นฐาน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้จ่ายราคาเดิมลง สอง คอร์ส หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคาเดิม ตอนนี้จาก สอง คอร์สได้เป็น สาม คอร์ส คือได้คอร์สปูพื้นฐาน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพราะฉะนั้นใครรู้สึกว่าพื้นฐานตัวเองไม่แน่น ได้คอร์สปูพื้นฐานไปด้วยก็จะแน่นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าลง สอง คอร์ส grammar กับ vocab บวกกับปูพื้นฐานที่ให้ฟรีก็จะได้ชั่วโมงเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบ ชั่วโมง ได้เพิ่มขึ้นอีกในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคาเดิมเนี่ยแหละค่ะ ได้เรียน เจ็ดสิบ ชั่วโมงในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมไฟล์เอกสารเรียนฟรีนะคะ สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พื้นฐาน grammar นะคะ Basic English ใครรู้ว่าตัวเองไม่เก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็ไม่รู้จะอ่านหนังสือยังไง ไม่รู้จะทำโจทย์ยังไง เพราะ grammar พื้นฐานโครงสร้างประโยคยังแยกไม่ได้ แนะนำเรียนคอร์สนี้เลยค่ะ ปูพื้นฐานโครงสร้างประโยคต่างๆ และ grammar ที่สำคัญสำคัญ ถ้าเรียนจบก็สามารถไปอ่านเองได้ต่อยอดเองได้นะคะสำหรับคนไม่มีพื้นฐานหรือพื้นฐานอ่อนมาก ปูพื้นฐานจนในคอร์สเดียวใช้ได้กับทุกสนามสอบเลยนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ปกติราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้ลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แอดไลน์มาสอบถามได้เลยค่ะ
ถูกไหมคือตะลุยโจทย์ basic grammar สีม่วงกับตะลุยโจทย์ grammar พันห้าร้อยข้อสีเขียวอ่ะจะซื้อเล่มไหนอันไหนเหมาะกับกันเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังคือเริ่มที่เล่มสีม่วงก่อนเลยมันก็จะคือชื่อว่า basic อะน้องอันเนี้ยเพราะฉะนั้นเล่มเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่พื้นฐาน grammar ไม่แน่นไม่อะไรเลยแบบว่า grammar อ่อนมากอะแนะนำให้ทำสีม่วงก่อนอย่าเพิ่งกระโดดไปทำสีเขียวนะสีเขียวเอาไว้ทีหลังโอเคไหมน้องควรจะผ่านสีม่วงก่อนในกรณีที่น้องไม่เก่ง grammar เลยเพราะว่าสีม่วงจะรวม grammar ทุกเรื่องไว้แล้วก็มีโจทย์ไว้ให้ใช่ปะ
แล้วข้อดีของเล่มนี้คือมันดีกว่าสีเขียวเมื่อกี้ตรงที่ว่าเล่มสีม่วงอ่ะโจทย์ที่มันให้หลังเนื้อหาเห็นไหมมันอาจจะสรุปเนื้อหามาประมาณหน้าถึงสองหน้าหรือสามหน้าสรุปไม่สรุปไม่ได้ละเอียดมากแต่ก็สรุปเรื่องที่จำเป็นและสำคัญแต่ข้อสอบที่อยู่หลังเนื้อหาจะเป็นข้อสอบที่มันไม่ได้ยากมากนึกออกปะคือแบบสมมติเรียนเรื่อง word เรื่อง quantifier เรื่อง article ก็จะวัดเรื่อง article ถูกไหมแล้วข้อสอบจะไม่ได้ยากมากอ่ะเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดในเนี้ยคือแบบฝึกหัดที่เหมือนให้น้องฝึกทำเพื่อให้น้องทวนว่าฉันแม่นเรื่องนี้แล้วหรือยังเออแต่อันเนี้ยไม่เหมาะกับการจะใช้ไปตะลุยโจทย์ในการทำข้อสอบ TGAT หรือ A-Level เพราะว่าเนื้อหาโจทย์ในเล่มนี้ยังไม่ได้ยากขนาดข้อสอบข้อสอบไม่ได้ออกง่ายขนาดนี้อันนี้เป็นเหมือนแบบฝึกหัดเพื่อให้ทวนตัวเองว่าน้องทวน grammar แม่นแล้วหรือยังในแต่ละเล่มและถ้าน้องยังตอบคำถามไม่ถูกในแต่ละเรื่องหรือได้คะแนนน้อยอยู่ก็ควรจะฝึกทำจนแม่นก่อนเพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวปูให้น้องไปทำเล่มสีเขียว อันนี้ไม่เหมาะกับคนที่จะเพาะจะตะลุยโจทย์เลยนะเหมาะกับคนที่ยัง grammar ไม่แม่นข้อเสียของเล่มนี้คือเฉลยไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่น้องดูดิเฉลยอย่างละบรรทัดสองบรรทัดอย่างเงี้ยซึ่งถ้าน้องเป็นคนที่แบบอ่อน grammar สุดๆแบบไม่กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ยก็คืออ่านเฉลยก็อาจจะไม่ค่อย get แต่น้องก็สามารถ search Google หาเพิ่มเติมได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนที่พอมีพื้นฐานมาบ้างอยู่แล้วก็พออ่านรู้เรื่องเพราะฉะนั้นเฉลยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ส่วนปกเขียวอันเนี้ยพันห้าร้อยข้อก็คือแบบอันเนี้ยพันห้าร้อยโจทย์โจทย์นี่คือแบบโจทย์ที่มาใช้ในข้อสอบจริงได้เลยคือมีทั้ง error มีทั้ง cloze test เติมคำอืมใช้ได้หมดข้อสอบนี่ยากแบบฝึกหัดหลังบทแต่ละบทเนี่ยยากกว่าเล่มเมื่อกี้ยังเห็นได้ชัดมากอันนี้คือถ้าใช้สอบตรงๆเอาไปเน้นๆก็คือเล่มนี้เลย เล่มนี้เลยน้องเห็นปะมี cloze test เติมคำแล้วแต่แบบข้อสอบมันไม่ได้มา a an the อะไรแล้วมันแบบมันขยับเลเวลไปแล้วแต่ก็มีการสรุปเนื้อหาให้ด้วยนะแต่เนื้อหาอาจจะไม่ละเอียดเท่าเล่มเมื่อกี้เนอะปะเพราะว่าเล่มนี้อาจจะเน้นทำโจทย์เยอะกว่าเพราะมีตั้งแต่เติมคำมีตั้งแต่ error อะไรอย่างเงี้ย เล่มนี้เหมาะสำหรับแบบเตรียมเตรียมไปสอบมากเพราะฉะนั้นถ้าใครจะสอบ TGAT A-Level เนี่ยถ้าอยากฟันคะแนน grammar ได้คะแนนเกือบเต็มเนี่ยควรผ่านเล่มนี้หมดไปแล้ว สองเล่มเมื่อกี้ของอาจารย์สุภวัฒน์ใช่ป่ะมันจะมีเนื้อหา grammar แต่ว่าจะเน้นมีข้อสอบเน้นแบบฝึกหัดให้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเนื้อหาของ grammar ในเล่มของสองเล่มเมื่อกี้ของอาจารย์สุภวัฒน์อ่ะมันก็เลยเนื้อหาไม่ได้ละเอียดมากตัวอย่างไม่ได้เยอะมากเพราะมันต้องยัด ยัดแบบฝึกหัดและยัดข้อสอบเข้าไปเพราะฉะนั้นใครที่อยากเอาเนื้อหา grammar เน้นๆประมาณว่าพี่หนูอ่านสรุปไม่รู้เรื่องหนูต้องการละเอียดละเอียดพี่แนะนำเล่มของพราวจริงๆอ่ะของของสำนักพิมพ์หรือของเล่มที่เขียนภาษาอังกฤษโดยพราวอ่ะพี่ว่าเขาเขียนดีนะเขียนดีเอออาจจะไม่ได้แบบว่าเน้นไปสอบแบบ TGAT A-Level สอบเข้ามหาลัยโดยตรงอะแต่ถ้าใช้เตรียมเตรียมก็เตรียมได้เนื้อหาคือเตรียมได้เพราะเราก็แบบหนังสือเขาน่ารักอะเออมันน่าอ่านเนาะอย่างเงี้ยอันนี้พี่แนะนำเล่มนี้ ตัวใหญ่ชัดเจนมีภาพประกอบช่วยจำได้อย่างเงี้ยถ้าจะสับเก็บเนื้อหา grammar พี่ว่าโอเคประมาณสี่ร้อยกว่าหน้าเล่มนี้หนามาก หนามากน้องแต่ถ้าน้องอ่านหมดได้ก็น้องก็คือรู้ grammar เห็นปะมีรูปภาพมีตัวอย่างเห็นไหมเนี่ยมีทั้งกราฟิกประกอบคือมันช่วยจำได้ถ้าใครอยากจะเก็บเนื้อหา grammar จริงๆเนี่ยพี่แนะนำเล่มอาจารย์สุวัฒน์ไม่พอซื้อเล่มเนี้ยไปเพิ่มก็ได้ในกรณีที่น้องอ่อน grammar สุดๆเล่มพาวเนี่ยดีอันนี้มีประมาณยี่สิบห้าบท
รวม grammar บท ยี่สิบห้า บท ก็คือที่ใช้สอบ TGAT A-Level CU-TEP UGET NET SAT อะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยพี่แนะนำเล่มนี้ เล่มนี้หนานิดนึงราคาก็จะ เกือบ สามร้อยในสองร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ก็ รวมแล้วว่าคุ้มนะ เพราะว่าข้างในมันเป็นกราฟิกรูปภาพสวยงามมีรูปประกอบอะไรเงี้ยพี่แนะนำเล่มนี้ดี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 แล้วก็สำหรับใครที่ชอบสรุปใช่ไหมเออพี่จะแนะนำตลอดว่าเวลาเก็บเนื้อหาอย่าลืมสรุปด้วยถ้าสมมติน้องอ่านพวกเนื้อหา grammar เนื้อหาอะไรจากหนังสือเล่มอื่นจนครบหมดแล้วแล้วน้องอยากอ่านสรุปเพื่อให้เห็นภาพอีกรอบหนึ่งอ่ะพี่แนะนำเล่มนี้ Heart of Grammar ของของนวลอินสว่างเล่มเนี้ยมันจะสรุป grammar ให้อีกทีน้องจะได้แบบรวบรวมลำดับความสำคัญ รวบรวมข้อมูลในสมองให้มันเข้าใจมากขึ้นแต่ข้อเนี้ยเล่มเนี้ยแอบแรงราคาคือสามร้อยแปดสิบห้า บาทมันแอบแพงไปนิดนึงอืมแต่ถ้าใครไม่ติดเรื่องราคาเรื่องนี้น้องจะซื้อมาไว้อ่านสรุปอีกรอบก็ได้ให้มันจำได้มากขึ้นก็แทรกแบบฝึกหัดนิดหน่อยเออแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าจะเน้นแบบฝึกหัดเยอะๆก็ไปเน้นของอาจารย์สุภวัฒน์โอเคปะ แล้วก็ Essential Grammar in Use อันเนี้ยคือมันมีเล่มเป็นภาษาอังกฤษของ Cambridge ถูกไหมอันนี้ก็เป็นฉบับแปลไทย ก็คือเป็นเล่มที่ค่อนข้างละเอียดเก็บ grammar ค่อนข้างทุกเรื่องเผลอๆละเอียดกว่าเล่มคนชื่อพราวเมื่อกี้อีกที่พี่บอกถ้าน้องต้องการละเอียดละเอียดนะต้องการเก็บหมดแบบเนื้อหาละเอียดละเอียดพี่แนะนำเล่มนี้ Grammar in Use เอออันนี้ก็คืออิงมาจาก Cambridge แปลมาจาก Cambridge เลยเพราะฉะนั้นอิงมาจากตัวตึง เพราะฉะนั้นปกติน้องสังเกตครูที่โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออหรือแบบหนังสือแบบแบบหลักสูตรที่โรงเรียนบางโรงเรียนก็แบบยึดจากเล่มเนี้ยก็มีเหมือนกันเพราะมันรวม grammar ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็ละเอียดมากแบบแปลไทยเห็นปะ แต่ข้อเสียคือข้อเสียคือพี่ไม่รู้นะแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันแต่ข้อเสียสำหรับพี่คือมันมีความดูเป็นหนังสือเรียนมากเกินไปอ่ะเหมือนเป็นหนังสือบทเรียนที่โรงเรียนมากเกินไปมันทำให้รู้สึกไม่ค่อยอยากอ่านเท่าไหร่แต่ถ้าน้องไม่ได้ซีเรียสความน่าอ่านอะไรเงี้ยเล่มเนี้ยก็โอเค แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเฉลยเฉลยในแต่ละแบบฝึกหัดอะ เฉลยไม่ค่อยละเอียดน้องเข้าใจปะเฉลยไม่ละเอียดเท่าไหร่ แต่ถ้าน้องอ่านเนื้อหารู้เรื่องอะเนื้อหามันค่อนข้างเขียนละเอียดเข้าใจไหมถ้าน้องอ่านเนื้อหารู้เรื่องอะแล้วน้องอ่านเฉลยสั้นๆแค่นี้มันก็อาจจะ get ได้ แต่ถ้าคนที่ไม่คิดว่าว่าเป็นคนที่ต้องพึ่งเฉลยดีๆอะเล่มนี้ยังไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเฉลยไม่ละเอียดเลยนะ
ตัวต่อตัวกับ Eng for curse นะคะเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น อันนี้ก็คือเลือกเนื้อหาเรียนได้ตามใจชอบไม่ว่าจะเรียนเพิ่มเกรดเรียนเพื่อไปสอบสนามไหนก็แล้วแต่ TGAT A-Level NET SAT TOEIC CU-TEP TU-GET สอบกพสอบข้าราชการสอบเข้ามหนึ่งสอบเข้ามสี่หรือเรียนเสริมเพิ่มเกรดได้หมดเลยนะคะ สนใจแอดไลน์ at nni ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง เอ ได้เลยค่ะ ถามตอบได้คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนสดนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าเรียนวิดีโอไม่รู้เรื่องคอร์สนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาดูที่ช่องพี่ได้เลย ใครดูคลิปนี้อยู่สามารถกดเข้าไปที่ช่องแล้วดูคลิปย้อนหลังได้เลย พี่มีโจทย์ grammar ให้ทำเยอะมาก น้องอยากจะวัดว่าน้องได้เรื่องอะไรหรือไม่ได้เรื่องอะไรน้องดูได้ เนี่ยอันนี้เห็นไหมพี่จะมีแยก vocab grammar reading conversation ถ้าน้องอยากจะฝึก grammar น้องก็กดไปที่คลิป grammar ได้ แล้วไม่ได้มีชุดเดียวมีอีกหลายชุดถูกไหมเออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้พวก cloze test เนี่ยน้องเห็นไหม TGAT cloze test อะไรที่พี่แยกไว้ว่าเป็น grammar หรือแบบหรือบอกว่าเป็น cloze test อันนั้นอาจจะวัด grammar น้องก็มานั่งไล่ทำดูได้ แล้วก็มีคลิปอันนึงสำคัญมากสีม่วงน้องเห็นไหม เออสีม่วงคลิปนี้ใช่ไหม สีม่วงคลิปนี้ ใดๆก็คือเนี่ยสีม่วงอันเนี้ยตะลุยโจทย์ grammar ยี่สิบ เรื่องภายในคลิปเดียวเนี่ยน้องสามารถดูได้ มันมี ยี่สิบ กว่าเรื่องคือพี่รวบรวบรวมมาให้น้องก็จะได้เช็คว่า grammar ข้อไหนน้องไม่ได้ และในแต่ละข้อพี่ก็จะบอกแล้วว่ามันวัดเรื่องอะไรบ้างเห็นปะข้อสอบเสมือนจริง grammar สีเขียวตัวริมเนี่ยเห็นไหมก็ grammar แล้วก็อันที่สำคัญเลยน้องสีแดงฝั่งซ้ายสูตรลัดฟันคะแนน grammar เนี่ยน้องอันนี้ก็มาทำได้ใครที่อ่าน grammar จนจบเก็บครบทุกบทที่พี่บอกแล้วก็มาเรียนสูตรลัดคลิปสีแดงเนี่ยก็ช่วยน้องได้เหมือนกันเนาะในในนี้ก็แล้วอาจจะมีช่องอื่นมีอะไรติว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 เตอร์อีกหลายคนเยอะมากแต่ในช่องพี่พี่ก็จะแนะนำคลิปประมาณนี้เนาะน้องก็สามารถ search เอาได้อะไรอย่างนี้เนาะโอเค จะได้ฝึก grammar ให้แน่นขึ้นค่ะ
คอร์สตะลุยโจทย์ TGAT หรือ A-Level นะคะ เรียนแบบวิดีโอเพียงคอร์สละ เก้าร้อย บาทเท่านั้น เรียนเต็มอิ่ม สามสิบ ชั่วโมงต่อคอร์ส เรียนได้ตลอดชีพไม่มีวันหมดอายุนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ ไลน์ at nni ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง f ด้านล่างได้เลย